พบกันอีกแล้วนะครับกับลำโพงที่เป็นสไตล์เรโทรนะครับ เป็นลำโพงที่ต้องบอกก่อนเลยว่ารุ่นนี้เป็นลำโพงของ AJ นะครับ ที่มีกำลังขับถึง 80 วัตต์เลยนะครับ เขาเรียกว่า Extra Bass ของลำโพงตัวนี้เลยครับ ชื่อโมเดลว่า X30 เป็นลำโพงที่มี 2.2 Channel ครับ สามารถฟังต่อเนื่องได้อยู่ที่ 5-8 ชั่วโมง หรือเปิดทิ้งไว้นะครับ ได้มากกว่าถึง 20 ชั่วโมงขึ้นไปเลยนะครับผม คราวนี้เดี๋ยวเราต้องบอกก่อนว่าเราทำการเชื่อมต่อของตัวลำโพงที่เป็นลำโพง AJ กับทางโทรศัพท์มือถือแล้วนะครับ เราจะเปิดสวิตช์ในการเชื่อมต่อตัวลำโพงตัวนี้ใช้ชื่อเชื่อมต่อในชื่อของบลูทูธว่า X30 อาจจะมีเสียงมาแบบนี้เลย ครับ เดี๋ยวเราอ่านสเปคให้ฟังคร่าวๆก่อนเลยนะครับผม ตัวลำโพง X30 ของตัว AJ ตัวนี้ครับ จะเป็นระบบบลูทูธแบบ 5.0 Channel นะครับ เป็นลำโพงที่สามารถเชื่อมต่อได้เร็วนะครับ รองรับการเล่นผ่านบลูทูธ AUX USB TF card นะครับผม เป็นเสียงที่มี Extra Bass เป็นเสียงเบสที่หนักแน่น นุ่มลึก มีมิติในการฟังมากขึ้นนะครับ สามารถเสียบไมโครโฟนนะครับ หรือไมค์สายไมค์ลอยครับ จะอยู่ทางด้านหลังของตัวตู้ลำโพง เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันนะครับ ในเรื่องของการปรับในเรื่องของเสียงเบส เสียงแหลมนะครับ รวมถึงมี Equalizer หรือ EQ สามารถปรับเสียง control ได้นะครับผม ตัวสายนะครับ ต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้จะมาพร้อมกับตัวสายหนังหูหิ้วแบบนี้ให้เลยครับ ก็คือสายหนังเนี่ยจะตรงกับสีรุ่นนี้จะมีทั้งหมด2สีครับ ก็คือสีน้ำตาลเปลือกมังคุดนะครับ แล้วก็สีดำนะครับผม ตัวสายที่เราให้ไปที่แถมไว้นะครับ ก็จะมีสายชาร์จที่เป็นสาย AUX นะครับ หัว Type C แบบนี้ แล้วก็สาย AUX ที่เป็นการต่อเชื่อมต่อกับ โน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์เข้ากับโทรศัพท์มือถือเข้ากับตัวลำโพง X30 ตัวนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับคู่มือแล้วก็ใบรับประกันของตัวบริษัท AJ มาให้เลยนะครับผม ขนาดของสัดส่วนของลำโพง X30 นะครับ เป็นสัดส่วนอยู่ที่ 34.6 17.5 21 นะครับ มาพร้อมกับลำโพง WOOFER ที่เป็นลำโพง 4 นิ้ว 2 ดอกนะครับ มาร่วมกับ Tweeter 2 นิ้วนะครับ 2 ดอกที่อยู่ทางซ้ายและด้านขวานะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้มาแบบจุใจเลยนะครับผม มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมนะครับผม หรือใช้แบตเตอรี่อยู่ที่ 7.4 โวลต์นะครับ แต่ตัวการชาร์จที่เราใช้ชาร์จนะครับ จะอยู่ที่ DC 5 โวลต์เท่านั้นเองนะครับผม น้ำหนักของตัวลำโพงรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าน้องๆนัมเบลนี่เอง น้ำหนักอยู่ที่ 5.3 กิโลกรัม น้ำหนักค่อนข้างหนักพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบของตัวเพลงตัวนี้กันเลยนะครับ แล้วเราจะให้ดูในเรื่องของส่วนต่างๆของตัวสัดส่วนของลำโพง X30 ตัวนี้เลยนะครับผม
เป็นที่หนึ่งในใจพี่ by Option คุณอมรเทพ
ตอนนี้เราเปิดเพลงเชื่อมต่อเพื่อให้ฟังเสียงก่อนนะครับ เราปิด volume ตรงนี้ลงก่อนนะ เดี๋ยวเราเปิดเสียงอีกทีหนึ่งอันนี้คือเสียงล้วนๆนะครับ ยังไม่มีเบส อันนี้เบสอย่างเดียว เบสอย่างเดียวไม่มีแหลมนะให้ฟังเบสอย่างเดียวก่อน ต่อมาเราปรับ volume ของแหลมนะครับ อันนี้แหลมเพิ่มขึ้นมาครับ เดี๋ยวเราปิดเบสนะ เหลือแหลมอย่างเดียว อันนี้คือแหลมล้วนๆนะครับ เดี๋ยวเราเปิด เบสกับแหลมควบคู่กัน ต่อมาครับ เดี๋ยวเราเช็คในเรื่องตัว Equalizer หรือ EQ นะครับ อันนี้คือสัญญาณที่ 1 EQ เสียงตัวที่ 2 EQ หรือตัวที่ 3 นะครับ Equalizer ตัวที่ 3 Equalizer ตัวที่ 4 นะครับ Equalizer ตัวที่ 5 Equalizer ทั้งหมด 5 ตัวมาครบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเปิดเพลงที่เวอร์ชันที่เราคิดว่า โอเค ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราเช็คในเรื่องของตัว หนังกันนะครับ เราออกก่อน ตัวนี้ตัวหนังอย่างที่บอกครับว่าเป็นหนังสีน้ำตาลสีชมพูนะครับ พร้อมกับตัว volume ควบคุมที่เป็นตัวสีทองนะครับ ตัวปุ่มโหมดนะครับ หรือสามารถเสียบเข้าตัว USB ได้นะครับ เปลี่ยนเป็น TF card ได้เลย แล้วก็ตัว volume ที่เป็น volume เสียงนะครับ volume เบส volume แหลมจะอยู่ทางด้านบนตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวสวิตช์ปิดเปิดนะครับ พร้อมกับตัวตะแกรงที่อยู่ด้านหน้า ตัวตะแกรงด้านหน้าตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวดีดให้ดู เป็นตะแกรงเหล็กนะครับ วัสดุ material นี่คือแข็งแรง
ถ้าไม่ติดว่าเมียพี่หึง
มาก
หนูคงเป็นที่หนึ่งในใจพี่ by Option คุณอมรเทพ
ๆอันนี้คือตัวกล่องนะครับ อันนี้คือตัวกล่องนะครับ แล้วคราวนี้มาดูด้านหลังเครื่องกันนะครับ โอ้ตัวนี้หนักจริงๆ 5 กิโลต้องบอกก่อนว่า ตัวนี้ตัวขาด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ใช่พลาสติกนะครับ เป็นวัสดุ material อย่างดีเลยนะครับ อันนี้เราไปส่องด้านหลังกันนะครับ อันนี้ตัวด้านหลังตัว volume ไมค์นะครับ AUX TF card ตัวสายชาร์จจะอยู่ทางด้านหลังตัวปรับ Echo ตัวนี้ปรับได้นะครับ เดี๋ยวเราทดสอบในเรื่องของตัวไมโครโฟนกันครับ อันนี้เราเอาไมโครโฟนที่ทางร้านมีจำหน่ายอยู่นะครับ ราคาหลักร้อยเท่านั้นเอง จะดูว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง
ฮัลโหล test 1 2 3โอ้อันนี้ไมโครโฟนเสียงดีเลยนะครับ อันนี้เราสามารถปรับ Echo ได้นะครับ ปิด Echo อยู่นะ เดี๋ยวเราเปิด Echo อ่ะอันนี้เราเปิด Echo ของตัว X30 นะครับ จะบอกว่าเสียงไมค์เนี่ย เราเปิดแค่นิดเดียวเองนะครับ เสียงไมค์ดังมากๆเลยนะครับ
ถ้าไม่ติดว่าให้หมุนหนูคงเป็นที่หนึ่งในใจพี่ By Option
เดี๋ยวเราลองเสียงของตัว Flash Drive หรือ USB เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราลองกด
Unlimited
pause ก่อนละกัน แล้วเราตัวเสียบตัว Flash Drive เข้าไปนะครับเดี๋ยวเรารอสัญญาณเพลงตัว Flash Drive ขึ้นมานะ ครับ
USB driver mode.
อันนี้ กำลังมาเรียบร้อย เดี๋ยวเราเปลี่ยนเพลงไปเรื่อยๆ ตัว control เพลงนะครับ จะอยู่ทางด้านบนนะครับ ก็สามารถปรับในเรื่องของตัวเสียง EQ หรือ Equalizer ได้เลยนะครับ อันเนี้ยเพลงนี้ทำนองนี้เบสมาหนักๆ แน่นๆ เสียงกลองล้วนๆ อันนี้เราให้ฟังได้อยู่แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเพราะว่าเป็นเพลงที่มีในเรื่องของตัวลิขสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวเราย้ายกลับไปที่ตัวตำแหน่งของตัวบลูทูธอีกรอบหนึ่งนะครับ
Bluetooth mode.
โอเค เรากด ต่อมาเดี๋ยวเราลองดูการชาร์จกันนะครับ ตัวชาร์จตัวนี้ก็ต้องคืออย่างที่บอกครับว่าเอาตัว Type C นะครับ มาเสียบหลังลำโพง ก็เหมือนกับพวกตระกูลพวกมิลานโมโนโค ต่างๆ ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆครับ พอเสียบไปปุ๊บ เห็นไหมครับว่า LED สีแดงตรงเนี้ยก็จะขึ้นนะครับ ก็แสดงว่า ลำโพงตัวนี้เวลาชาร์จปุ๊บ LED จะขึ้น เวลาชาร์จเต็มปุ๊บ LED สีแดงจะถูกดับหายไปเองอัตโนมัตินะครับผม เดี๋ยวเราขออนุญาต ไปฟังเสียงใกล้ๆเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับลำโพง AJ รุ่น X30 นะครับ ที่บริษัท 9X Smart Electric นำมาจำหน่ายนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจลำโพง AJ รุ่น X30 กำลังขับเบส 80 วัตต์นะครับ สามารถกดสั่งซื้อเข้ามาที่ Line ID ที่ทางร้านจะวางไว้ให้ได้เลยครับ หรือทุกช่องทางออนไลน์ที่ทางร้านมีจำหน่ายนะครับ สามารถกดเข้ามาสั่งซื้อได้แล้วณวันนี้นะครับ